สวนทุเรียนพร้อมบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ บ้านสวยน่าอยู่ ทุเรียนใหญ่นะครับ นี่ครับ สามไร่ สิบแปด ตารางวา เอกสารโฉนดนะครับ ภายในมีทุเรียนมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ต้นนะครับ เรียกว่าเต็มพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ หมอนทอง แปด ปี เก้าสิบ ต้นนะครับ พวงมณี ยี่สิบ บ้านพักหนึ่งหลังสไตล์โมเดิร์นน่าอยู่นะครับ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะครับ ด้านข้างมีพื้นที่จอดรถอีกต่างหากนะครับ ใช้น้ำจากคลองธรรมชาตินะครับ คลองเซานะครับ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ ห่างจากถนนลาดยาง สองร้อย เมตรครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ อ่า เป็นที่เนินหลังเต่าน้ำไม่ท่วมนะครับ นี่ครับคลองอย่างนี้นะครับ ใช้ไปเถอะครับ ไม่ต้องขุดสระให้มันเปลืองเนื้อที่นะครับ สูบขึ้นมารดได้เลยนะครับ ไม่มีแห้งครับ พื้นที่ใกล้เคียงส่วนมากเป็นสวนผลไม้นะครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว บรรยากาศ เงียบสงบไม่วุ่นวายนะครับ เหมาะแก่การพักผ่อน ห่างจากถนนสุขุมวิทประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ พิกัดตำบลเขาแก้ว อำเภอท่าใหม่ จันทบุรี ขายยกแปลง สี่ล้านหกแสนบาทนะครับ แถมบ้านนี้ไปเลยนะครับ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ถ้าท่านสร้างเองนะครับ งบอาจจะบานปลายนะครับ ซื้อสำเร็จแล้วนะครับ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ นี่ครับ มีทุเรียนให้ รับรายได้นะครับ กินไม่หมดหรอกครับ สามไร่ นะครับ สิบแปด ตารางวานะครับ อ่า ยังไงก็ขายได้ปีหนึ่งก็หลายตังค์นะครับ อ่า อยู่ข้างคลองอย่างนี้นะครับ อ่า จะปรับ อ่า พัฒนานะครับ เป็น อ่า บ้านสวน เป็นโฮมสเตย์ เป็นรีสอร์ทนะครับ อ่า นี่ครับ ได้หมดครับ นี่ครับ ข้าง ข้างคลองอย่างนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครหา บ้านสวนอยู่ต่างจังหวัดหรือสวนทุเรียนนะครับ ทั้งกรุงเทพปริมณฑลหรือในพื้นที่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม